ผลสำรวจนะครับในเรื่องของความเชื่อมั่นนักลงทุนปกติแล้วก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนที่ทำโดย FETCO ก็คือสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนี้นะครับซึ่งล่าสุดบอกว่าครั้งนี้นะครับได้มีการทำการสำรวจในเดือนตุลาคมนะครับและพบว่า all time high 168.89 สูงกว่าเดือนก่อนหน้าคือเดือนกันยายนเนี่ย 18.2% กันด้วยแน่นอนว่ามีปัจจัยหลากหลายซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหนุนแต่ขณะเดียวกันก็มีปัจจัยเสี่ยงกันด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขความเชื่อมั่นนะครับในอีก3เดือนข้างหน้าที่สูงขึ้นมาในระดับนี้ทำให้มีความเชื่อมั่นนะครับว่าในปีหน้านะครับน่าจะมีฟันโฟลที่ไหลเข้ามาสู่ตลาดหุ้นไทยในระดับหลักแสนล้านกันเลยทีเดียวนอกเหนือไปจากนี้เป็นไปได้ว่าปีหน้าก็คือปี 65 นะครับดัชนีอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง 1,800 จุดกันด้วยโดยคุณไพบูลย์ นลินทรางกูรนะครับประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือ FETCO นะครับเปิดเผยถึงดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็คือ FETCO Investor Confidence Index นะครับอันนี้สำรวจรอบเดือนตุลาคมอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับในอีก3เดือนข้างหน้าแต่ระดับสูงสุดเลย 168.89 บวกจากเดือนกันยายนเนี่ย 18.2% กันด้วยเข้าอยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงอย่างมากนักลงทุนนะครับตอนณเวลานี้มีความคาดหวังกับเรื่องของภาคท่องเที่ยวว่าจะเป็นปัจจัยหนุนมากที่สุดเลยนอกจากนี้เรื่องของการกระจายวัคซีนที่ค่อนข้างรวดเร็วเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนุนอีกหนึ่งปัจจัยคือเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศนะครับทีนี้ปัจจัยฉุดมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยครับก็คือความกังวลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดระลอกใหม่ถ้าเปิดมาแล้วมันมีการแพร่ระบาด2คือเรื่องของความถดถอยของเศรษฐกิจภายในประเทศและ3คือเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศกันด้วยนะครับโดยทางด้านของคุณไพบูลย์บอกแบบนี้ดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนในครั้งนี้นะครับร้อนแรงระดับสูงมากนักลงทุนทุกกลุ่มเลยนะครับมีมุมมองที่เป็นบวกต่อตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างมากจึงเชื่อว่าระดับ SET Index ก็คือเซ็ตปีหน้าน่าจะ 1,800 จุดได้ไม่ยากนะครับขณะที่เงินลงทุนจากต่างชาติในปีหน้าน่าจะได้เห็นการไหลเข้ามาในระดับหลักแสนล้านบาทหากสภาพแวดล้อมตลาดหุ้นและเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยไม่แย่ลงนะฮะวิกฤต supply chain และก็ราคาพลังงานกลับสู่สมดุลอันนี้คุณไพบูลย์ว่าอย่างนี้ทั้งนี้ดัชนีความเชื่อมั่นตรงนี้นะครับสำรวจในเดือนตุลาคมนะครับผลสำรวจที่นี้ไปดูในตัวไส้กันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้สำรวจเนี่ยความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยทุกกลุ่มเลยนะครับในอีก3เดือนข้างหน้านะครับบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงอย่างมากนะครับช่วงดัชนี 160 ถึง 200 ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างที่เรียน 18.2% จากเดือนก่อนหน้าไปอยู่ที่ 168.69 ทีนี้ไปดูว่าแต่ละกลุ่มที่มีอยู่4กลุ่มนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับจะพบว่า3กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนกลุ่มบุคคลบัญชีบริษัทหลักทรัพย์แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศอยู่ในระดับร้อนแรงอย่างมากมีอยู่1กลุ่มครับนักลงทุนสถาบันในประเทศอันนี้อยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงนะหมวดธุรกิจที่น่าสนใจมากที่สุดคือท่องเที่ยวและสันทนาการคือ tourism หมวดธุรกิจที่ไม่น่าสนใจมากที่สุดก็คือหมวด insurance ก็คือประกันภัยและประกันชีวิตปัจจัยหนุนที่มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นไทยมากที่สุดคือการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยว ปัจจัยฉุดที่มีอิทธิพลมากที่สุดคือความกังวลต่อการแพร่ระบาดระลอกใหม่หลังจากเปิดประเทศไปแล้ว ผลสำรวจในเดือนตุลาคมนะครับ รายกลุ่มนักลงทุนพบแบบนี้ครับความเชื่อมั่นนักลงทุนกลุ่มบุคคลปรับขึ้นบวกนะครับ 18.6% อยู่ที่ 161.63 อยู่ในระดับสูงสุดตั้งแต่เริ่มทำการสำรวจดัชนีเลยกลุ่มถัดมากลุ่มบัญชีบริษัทหลักทรัพย์อันนี้ลดลง 6.8 นี้ลบ 6.7% นะครับอยู่ที่ระดับ 160 กลุ่มนักลงทุนสถาบันภายในประเทศอันนี้บวกนะครับ 18.4% อยู่ที่ระดับ 157.89 นักลงทุนต่างชาติเพิ่มขึ้นไปนะครับบวกเข้าไปถึง 26% อยู่ที่ 180 กันเลยนะครับสำหรับช่วงเดือนตุลาคมนะครับของปี 64 นะครับก็คือเซ็ตปรับตัวสูงขึ้นจากเดือนก่อนหน้าได้รับผลกระทบในเชิงบวกจากการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับก็คือมาตรการการท่องเที่ยวนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ 3 แล้วก็ทัวร์เที่ยวไทยแล้วก็แผนการเปิดประเทศเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวกันด้วยสำหรับหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ reopening การเปิดเศรษฐกิจปรับตัวสูงขึ้นกว่ากลุ่มอื่นทำให้นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธินะครับในตลาดทุนไทยต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 กันแล้วมูลค่าซื้อสุทธินะครับ 15,773.15 ล้านบาทในเดือนตุลาคมกันด้วยขณะที่อัตราการฉีดวัคซีนนะครับครอบคลุม 70% สำหรับกลุ่มที่ฉีดแล้วนะครับครบเป็น fully vaccinated 2 โดสนะครับอยู่ที่ประมาณ 50% โดย Set Index นะครับณสิ้นเดือนตุลาคมนะครับก็ปิดไปที่ 1,623.43 จุดปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย 1.1% จากเดือนก่อนหน้ากันด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูนะครับว่าปัจจัยต่างประเทศอะไรกันบ้างที่มีความห่วงกังวลได้แก่อะไรบ้างหนึ่งเลยครับธุรกิจพลังงานโลกนะครับคงไม่ใช่เฉพาะตัวน้ำมันดิบแต่ว่าถ่านหินก๊าซธรรมชาติปรับตัวสูงขึ้นหมดเลยนะครับ2คือเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนรวมถึงการขาดแคลนพลังงานในบ้านเขาด้วย3ครับความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนทั้งประเด็นการค้าและประเด็นอ่อนไหวอื่นๆเช่นนะครับจีนสหรัฐและไต้หวันกันด้วยต่อมาคือเรื่องความห่วงกังวลครับต่อโอกาสในการเกิด stagflation นะครับเพราะว่าในหลายประเทศเลยเจอปัญหาเงินเฟ้อสูงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาหลายปีกันแล้วด้วยปัจจัยในประเทศที่น่าติดตามได้แก่อะไรกันบ้างครับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับในไตรมาสที่ 3 ถัดมาคือความเสี่ยงอันอาจจะเกิดจากการเปิดประเทศแล้วมีการแพร่ระบาดระลอกใหม่ แล้วก็การเปิดให้ประเทศนะครับให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยที่ไม่ต้องกักตัวกันด้วย 3 สถานการณ์น้ำท่วมที่ยังคงยืดเยื้อกันอยู่และราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นก็แน่นอนว่าคงจะส่งผลกระทบโดยตรงเลยต่อการเติบโตฟื้นตัวของเศรษฐกิจกันด้วยนอกเหนือไปจากนี้นะครับไปดูเรื่องของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับโดยคุณอริยา ติรณประกิจเป็นรองกรรมการผู้จัดการบอกอย่างนี้ดัชนีคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยหรือว่า interest rate expectation index นะครับพฤศจิกายนปีนี้ดัชนีคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับในการประชุมกนง.รอบเดือนพฤศจิกาอยู่ระดับที่ 50 เพิ่มขึ้นเล็กน้อยและอยู่ในเกณฑ์ที่ unchanged คือไม่เปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนนี้สะท้อนมุมมองของตลาดว่าการประชุมกนง.ในพฤศจิกายนนี้กนง.น่าจะคงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ 0.5% นะครับนอกเหนือไปจากนี้อย่างไรก็ตามครับ ต้องจับตามองนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจและตัวเลขผู้ติดเชื้อหลังเปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราเปิดมาได้ประมาณ5วันเองนะฮะถ้าสถานการณ์โควิดแย่ลงเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวน้อยลงธปท.อาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้อีก ส่วนเรื่องของการคาดการณ์นะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล5ปี10ปีสิ้นไตรมาส4อยู่ในเกณฑ์ไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกันครับ unchanged ดัชนีอยู่ในระดับเดียวกันกับครั้งที่แล้วนะครับโดยในครั้งนี้มีคนตอบแบบสอบถามจำนวนมากที่คาดการณ์ว่าอัตราผลตอบแทนอาจปรับตัวสูงขึ้นได้ยังไงก็ตามนะครับมีผู้ตอบแบบสอบถามบางส่วนคาดการณ์นะครับว่าอัตราผลตอบแทนอาจไม่ปรับสูงขึ้นไปมากกว่านี้กันด้วยนะครับสะท้อนมุมมองตลาดที่ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตร5ปี10ปีไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับจากระดับ 1.24% 2.06% ตามลำดับอันนี้ทำการสำรวจวันที่ 21 ตุลาคมกันด้วยนะครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ